เจ้าทั้งสองพร้อมแล้วใช่ไหม หวังว่าเช้านี้เจ้าคงรู้สึกอบอุ่นกันดีนะ
พระเยซูผู้น่ารัก
วันนี้ข้าไม่มีขนมปังเลย แต่เนยแข็งนี่ก็ยังไม่เก่านะ เป็นอะไรไปล่ะ เนยแข็งนี่ก็ดีนะ ลองชิมดูสิจ๊ะ ลองดู
สวัสดีมารี
อ๋อ โยเซฟ น่าจะทำม้านั่งตัวใหม่ให้พ่อของข้านะอ๋อโอ้
มารี พระเจ้าทรงอวยพรท่าน พระองค์สถิตอยู่กับท่าน
ท่านคะ ข้าไม่
อย่ากลัวเลย มารี ท่านเป็นผู้ที่พระเจ้าโปรดปราน ฟังเถิดมารี ท่านจะตั้งครรภ์ และให้กำเนิดบุตรชายคนหนึ่ง ท่านจงตั้งชื่อเขาว่าเยซู มารี
ข้าฟังอยู่เจ้าค่ะ
เขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แล้วทุกคนจะเรียกเขาว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด องค์พระผู้เป็นเจ้าจะประทานบัลลังก์ของกษัตริย์ดาวิดบรรพบุรุษให้แก่เขา เขาจะปกครองวงตระกูลของยาโคบตลอดไป และพระอาณาจักรของเขาจะไม่สิ้นสุดเลย
แต่ เรื่องนี้จะเป็นไปได้ยังไง ข้ายังไม่ได้แต่งงาน
พระจิตเจ้าจะเสด็จมาเหนือท่าน และพระอานุภาพของพระผู้สูงสุดจะแผ่เงาปกคลุมท่าน มารี บุตรของท่านจะเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์และได้ชื่อว่าบุตรของพระเจ้า
มารี ใครอยู่ข้างนอกนะ
ดูสิ เอลิซาเบธญาติของท่านก็ได้ตั้งครรภ์แล้ว ทั้งๆที่ทุกคนคิดว่านางชราเกินกว่าที่จะมีบุตร มารีไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทรงกระทำไม่ได้
ข้าเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ขอให้เป็นไป ตามวาจาของท่านเถิด
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ลูกถูกทำร้ายหรือเปล่า
และในที่สุด นั่นคือการเริ่มต้น ของการเสด็จมาของพระผู้ไถ่พระเจ้าทรงสัญญากับประชากรของพระองค์เป็นเวลานานมาแล้วว่าจะส่งกษัตริย์ที่ทรงพลานุภาพมาช่วยพวกเขาให้รอดพ้น และบัดนี้สาวน้อยมารีได้แสดงบทบาทที่ยิ่งใหญ่ในแผนการของพระเจ้า แต่ เธอมีปัญหาแล้วสิ